พี่อะเคยฟังเรื่องราวของเอแคลร์เป็นคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยน้ำมือตัวเอง
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องกลับมาดูแลตัวเอง
มา แขนลอยเลย แล้วไปทางไหนอ่ะ
จือปาก Channel.
สวัสดีค่ะ ยินดีทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ โฮมทัวร์ อี พี สาม จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เอแคร์ได้ไปตรวจบ้านมานะคะ หลายๆคนจะเห็นเลยนะคะ ว่าบ้านดิฉันมีปัญหาในเรื่องของถังบ่อดักค่ะทุกคน ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ทำการซ่อมอยู่นิดหน่อยค่ะทุกคน นี่ฝั่งนี้เลย นิดหน่อยไหม โอ้ยกูจะบ้าตายรายวัน ก็เลยช่วงนี้ก็เลยเครียดๆหน่อยนะคะ ในระหว่างที่เรามารอบ้านเราซ่อมเสร็จนะคะคุณผู้ชม เราจะพาไปอวดค่ะ ขอเรียกเรียกว่าอวดเลยนะ เพราะว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยมี facility ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เนื่องจากเอแคร์ซื้อบ้านใหม่นะคะ และเพื่อความสะดวกสบายค่ะ เอแคร์เลยซื้อรถใหม่อีกหนึ่งคันค่ะ ขับไงอะ ใช้เงี้ยเหรอ สะดวกสบายจริงด้วย ที่นี่นะคะมีชื่อว่า Stage ค่ะ เป็นฟิตเนสหรูใจกลางเมืองแถวเลียบด่วนค่ะ ก็คือว่าจริงๆมันคือหนึ่งใน facility ของหมู่บ้านที่เอแคร์อยู่นะคะ คือถ้าใครเป็นลูกบ้านเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้ฟรี ที่นี่เนี่ยมีความพิเศษตรงที่เครื่องออกกำลังกายของเขานะคะ เป็นเครื่องออกกำลังกายที่ดีลำดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะมีสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว ห้าสิบ เมตรค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าระยะความยาวต่างๆเนี่ยสามารถใช้แข่งขันได้เทียบเท่ากับโอลิมปิกเลยค่ะและนี่นะคะก็เป็นสระที่เราพูดถึงนะคะ โอลิมปิกไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ล้อเล่นนะคะ อันนี้เป็นแค่น้ำพุ แต่จริงๆ เท่าจากประสบการณ์ที่เคยไปดูบ้านมาเนี่ย หลายๆโครงการหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นสระประมาณไซส์แค่นี้ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นแค่บ่อน้ำบริเวณหน้าฟิตเนสนะคะ
ชั้นสองเนี่ยเราจะเป็นโซนที่คนชอบเรียกติดปากว่าโซนฟิตเนส
ค่ะ
แต่จริงๆฟิตเนสเนี่ยก็มีโซนของมัน เพราะว่าฟิตเนสมีฟังก์ชันต่างๆ
อืม
ที่จะแตกต่างกันไป
ค่ะ อืม
ซึ่งผมก็เดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ไปแต่ละโซนเลยดีไหมครับ
ยินดีค่ะ
ทีนี้
เริ่มจากพื้นเลยนี่คืออะไรคะเนี่ย
พื้นตรงนี้เนี่ยเราใช้เป็นวัสดุพิเศษนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่า floor marking
ค่ะ
ฮะสำหรับทำการ train แบบ functional training
อืม
ผมยกตัวอย่างได้เป็น floor ตัวนี้เนี่ยลักษณะการ train ก็คืออาจจะ train แบบ speed work โซนด้านนี้เนี่ยก็คือเราจะมีตัวระบบ virtual coach
ค่ะ
นะฮะซึ่ง virtual coach นี่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงเลย แล้วก็ยังกังวลที่จะใช้ personal trainer ครั้งแรก
ค่ะ
บางคนอาจจะเขินอาจจะอาย ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับเพราะจริงๆเนี่ยเราสามารถมาเรียนรู้จากตรงนี้ได้เลย
อ๋อเขาก็จะบอกก่อนว่าทำท่านี้นะคะเนี่ยเราก็จำไปแล้วก็ไปทำตามถูกไหมคะ
ใช่ครับ ซึ่งในเครื่องนี้เนี่ยมี exercise ทั้งหมดประมาณ หกร้อย exercise
โอ
พูด้ง่ายๆถ้า exercise ทุกอย่างที่เป็น body weight ที่อยู่ในโลกนี้เนี่ยรวมอยู่ในเครื่องนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อุ๊ย
ลองทดลองดูครับ เออ <laughs> อ่าใช้ได้แล้วฮะ คุณเอแคร์ลองดูมือเดียว
นี่ไง
มือเดียวฟึบอ่า รับมือเดียว อ่าโอเค โอ้โห ทักษะได้เลยฮะตัวนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์กล้ามเนื้อนะฮะ ซึ่งทุกเครื่องในนี้เนี่ยทุกเครื่องจะมี คิว อาร์ code ของตัวเองหมด เชื่อมต่อกับระบบคลาวด์แล้วก็มีแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน
ค่ะ
ซึ่งมันจะช่วยให้เราจดจำได้ว่าแต่ละเดือนเนี่ยเราออกกำลังกายอะไรไปบ้าง อุปกรณ์ cardio ของเราทุกชิ้นเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ต ในขณะที่วิ่งเนี่ยสามารถดู Netflix ดู YouTube ได้
อ๋อ
เข้ามาในโซนนี้ฮะเรียกว่าเป็นโซน free weight นะฮะซึ่ง
ค่ะ
free weight เนี่ยก็มีทุกรูปแบบตั้งแต่ดัมเบลที่เราคุ้นเคย
ค่ะ
จนกระทั่งถึงแบบ Olympic lifting
คุณพิทัศน์ค่ะแล้วเครื่องนี้เครื่องอะไรคะเล่นยังไงเอ่ย
ครับฮะซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเป็นเครื่องที่วัดมวลร่างกาย น้ำหนักของคุณเอแคลร์เนี่ยชั่งเครื่องน้ำหนักที่ไหนก็รู้ ทีนี้เราจะมาดูเรื่องของ fat percentage กัน
ได้เลยค่ะหนูมั่นใจว่าน้อยค่ะ
ครับฮะทีนี้ มั่นใจอย่างนั้นเลยเหรอ
อันนี้ขึ้นได้เลยนะ
<laughs> ถอดรองเท้าแล้วก็เชิญเลยครับ ทีนี้เนี่ยน้ำหนักโอ้โห หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ใช้ได้อยู่ครับ ไปต่อเลยครับ โอเค จากนั้นเนี่ยทำตามเครื่องนะฮะยืน แล้วก็จากนั้นมือสองข้างครับฮะนิ้วโป้งอยู่ในตำแหน่งนี้ฮะแล้วก็ทำกันอีกข้างหนึ่งครับ
นี่
โอเค โอเค
โอ้
ผลสแกนออกมาแล้วครับอืมโอเคครับ อืมหายใจลึกๆ
แจ้งผลมาเลยค่ะคณะกรรมการ
โอเคฮะ ตอนนี้เนี่ยเห็นตรงที่เป็น body fat mass ไหมครับ
เห็นค่ะ
ใช่ฮะ ปกติเนี่ยสกอร์ของมันควรอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน สิบห้า
ห้าสิบ
ของคุณเอแคนี่เก่งมากเลยครับทะลุสกอร์ไปอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ <laughs> ในส่วนของ skeleton mass ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คือค่าของมันเนี่ยสูงอยู่ที่ สามสิบเจ็ด
ค่ะ
แต่ของคุณเอแคนี่อยู่ที่ สี่สิบแปด เพราะจริงๆ แล้วคุณเอแคเนี่ยมีคุณสมบัติของคนแข็งแรงอยู่ในตัว
โอ้ย
ซ่อนอยู่ในตัวมีคุณสมบัตินี้อยู่
ทุกคนได้ยินไหมคะ
<laughs> ซึ่ง
พี่ทัศน์ค่ะอันนี้ห้องอะไรคะเหมือนโรงพยาบาลเลยอะ
ใช่ครับฮะ
เหมือนห้องชีวะ
<laughs> ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่เป็นวิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหมดที่จะมารวมอยู่ในห้องนี้นะฮะวิทยาศาสตร์การกีฬาที่เราพูดถึงเนี่ยเรามีตั้งแต่
ค่ะ
running analysis
อือหือ
ด้วย กล้องความเร็วสูง
อืม
ที่จะวัดท่วงท่าเนี่ยทีละ millisecond millisecond เลย
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีเรื่องของการทำ Dynamic Bike Fitting
อืม
สำหรับคนที่ปั่นจักรยานรู้อยู่แล้ว Fitting สำคัญ
อืม
ฮะแล้วเราก็มีเรื่องของ วี โอ ทู Max Test
ค่ะ
เรื่องของศักยภาพของร่างกายในการใช้ออกซิเจนในการออกกำลังกาย
อืม
ซึ่งเพื่อจะตอบโจทย์ไม่ว่าคุณจะมาเพื่อลดความอ้วน หรือว่าจะมาเพื่อฝึกความเป็นเลิศแบบนักกีฬา
ค่ะ
ที่นี่เราตอบโจทย์ทุกรูปแบบ
ค่ะ โหห้องนี้ อลังการจังเลยค่ะคุณทัศน์
ครับ ซึ่งห้องนี้เนี่ยจะเป็น Training Studio ในรูปแบบของ
ค่ะ
HIIT หรือว่า High Intensity Interval Training ส่วนของลู่วิ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ฮะ
อืม
ซึ่งลู่วิ่งแบบนี้เนี่ยเป็นลู่วิ่งแบบที่ไม่มีมอเตอร์ คือเราสามารถสร้างอัตราเร่งของมันเนี่ยได้เร็วแบบนักกีฬา จากตรงนี้นะฮะ
อืม
นี่คือผมเดิน ทีนี้ผมจะเร่งเลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมหยุดเดิน นะฮะ
เรา control ได้เองเลย
ใช่ครับ นี่คือคุณสมบัติของลู่วิ่งตัวนี้
โดยเราไม่เหนื่อยด้วย
เหนื่อยมากครับ แต่ว่าเก็บอาการไว้อยู่
มันมีของแบบนี้อยู่ในหมู่บ้านของดิฉันจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยเกินฝัน ไม่รู้จะพูดยังไงเลยอะ อลังการไปหมดเลยค่ะทุกคน พิลาทิสแน่นอนห้องนี้
ใช่แล้วครับ
ยังไงคะ
จุดเด่นของมันอยู่ตรงนี้ครับ คือตัว resistance ของมันแรงต้านของมันเนี่ยไม่ได้มาจากระบบไฟฟ้า แล้วก็ไม่ได้มาจากระบบแผ่นน้ำหนัก แต่มาจากระบบสปริง โอเคฮะ
อืม
resistance แบบสปริงเนี่ยมันต้องเป็นการเคลื่อนไหวแบบ control พูดง่ายๆตอนดึงก็ต้อง control ตอนกลับก็ต้อง
อืม
control
ค่ะ
มันไม่เหมือนแบบดัมเบลที่เรายกเสร็จปุ๊บโยนโยนลงพื้นได้
เออ แล้วเราก็มาอยู่บริเวณชั้นสามค่ะพี่ทัศน์ได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยขนาดใหญ่ที่เท่ากับโอลิมปิกเลยจริงหรือเปล่าคะ
จริงครับฮะสระที่เราเห็นเนี่ยคือเป็นสระมาตรฐานระดับแข่งขันโอลิมปิกก็คือ ห้าสิบ
อืม
เมตร
ค่ะ
ฮะแล้วก็ไม่ใช่แค่ความยาวอย่างเดียวคือ
ค่ะ
Facility ของเราเนี่ยเรามีในระดับที่สามารถใช้การแข่งขันได้จริง
แต่ได้ข่าวว่ามันเป็นระบบน้ำเกลือด้วยยังไงครับพี่ทัศน์
ใช่ครับสระว่ายน้ำจะมี สอง ระบบก็คือน้ำเกลือกับคลอรีน
ค่ะ
นะฮะซึ่งคลอรีนเนี่ยเราจะเห็นน้ำใสๆแต่ว่าถ้าเราขึ้นจากสระแล้วมีการเสียวฟันเคยเป็นไหมครับเอแคลร์
อ๋อใช่
ใช่ ซึ่งอันนั้นคืออาการหนึ่งของการมีคลอรีนเยอะเกินไป
อืม
แต่ถ้าเป็นสระน้ำเกลือเราสามารถลงได้บ่อยทุกวันเท่าที่เราต้องการ
โหดีจังเลยค่ะทุกคน
อีกข้อดีอีกข้อหนึ่งของที่นี่นะฮะที่นี่เนี่ยเราเป็น wheelchair access
คืออะไรอะคะ
wheelchair access เนี่ยก็คือหมายความว่าคนที่นั่งวีลแชร์มาไม่ว่าจะเป็นผู้มีข้อจำกัดทางร่างกาย หรือว่าเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ
สามารถเข้าถึงทุกจุดในคลับ คลับในพื้นที่ ห้าพัน ตารางเมตรนี้ จะไม่มีจุดไหนที่วีลแชร์ไม่สามารถไปถึงได้
บรรยากาศดีมากคุณผู้ชมและสิ่งหนึ่งที่ต้องชมของฟิตเนสแห่งนี้นะคะคือว่าถ้าสังเกตดีๆสระว่ายน้ำของเรานะคะอยู่บริเวณใต้ร่มเงาของหลังคา เราจะไม่ร้อน <laughs> อันนี้ก็สิ่งที่เราต้องการ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่เอแคร์ทราบมาจากคุณทัศน์นะคือเขาบอกว่า ด้านบนหลังคาทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เป็นพลังงานโซลาร์เซลล์ใช่ไหมคะพี่ทัศน์
ใช่ครับฮะเพราะเราก็ดูว่าไหนๆเราสร้างคลับมานี่ให้เป็นมิตรกับทุกทุก generation
ค่ะ
เราก็เลยดูว่าทำต่อให้มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังงานที่ใช้ในคลับส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์
อืม ดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าเมื่อกี้ข้างล่างหนูแอบเห็นรูปมันจะเป็นเหมือนห้องห้องที่แบบมีไฟเวอร์เป็นไฟเส้นๆเหมือนภาพเลยอันนั้นคืออะไรอะคะ
ห้องนี้เรียกว่าห้อง Speed Fit ซึ่งคลาส Speed Fit เนี่ยก็คือเป็นคลาสที่การ train แบบที่มีเป้าประสงค์ที่ชัดเจนนะฮะซึ่งอย่างที่เราเห็นอยู่บนหน้าจอตรงนี้นะฮะมันจะเป็นค่าพลังงาน ค่าหัวใจ ค่ารอบขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนที่มา train ในคลาสนี้โค้ชเนี่ยจะโค้ชทุกคนเป็นรายตัวเลยแบบ real time
โอ้โหคุณผู้ชมขาจากเด็กคนหนึ่งที่อยู่ก็มีบ้านหลังใหญ่ค่ะพี่ทัศน์ไม่คิดไม่ฝันเลยนอกจากจะมีบ้านหลังที่ใหญ่แล้วเนี่ยจะมี facility หรือว่าฟิตเนสหน้าหมู่บ้านที่แบบอลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้เลย
พี่เคยฟังเรื่องราวของเอแคลร์ใช่ไหมฟังแล้วประทับใจมากเลยเป็นคนที่สร้างทุกอย่างขึ้นมาด้วยน้ำมือตัวเอง
ค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
แต่ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะที่จะต้องกลับมาดูแลตัวเอง
โอ้ยได้เลยค่ะพี่ทัศน์
เรามีทุกอย่างครบแล้วฮะ
งานวันนี้หนูขอขอบคุณพี่ทัศน์นะคะที่มาแนะนำเดี๋ยว
ครับขอบคุณมากครับ
และเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมขาพี่ทัศน์ก็ได้แนะนำอุปกรณ์ต่างๆเครื่องเล่นต่างๆจนครบหมดแล้วซึ่งแขกก็รู้แล้วว่าเครื่องไหนจะทำอะไรบ้างนะคะแต่มีสิ่งหนึ่งที่พี่ทัศน์ยังไม่ได้บอกคือ ตู้ขนมนี่ กินขนมดีกว่าเหรอเล่น ไปเปลี่ยนชุดค่ะทุกคน ตอนนี้รู้สึกฟิตมากเลยค่ะเพราะว่าเปลี่ยนชุดมาแล้วค่ะทุกคน ที่นี่เขาก็เจ๋งเหมือนกันนะหุ่นเหินเขานะคะนี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไอ้แค่จะต้องไปเริ่มออกกำลังกายแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้เรียนรู้มาหมดแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มา แขนลอยเลย ดิกดิกดิก โอ้ยไม่ได้ง่ายเลย หนูจะผอมแล้วค่ะคุณพี่ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ทำไมคนที่นี่ คุณพี่เขาชิลจังวะ จะตาย พี่ไม่เหนื่อยเลยเหรอ
ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ ได้อยู่แปลว่า ไม่ไหว ดูดิ ทุกคนพี่เขาไม่เหนื่อย งั้นเดี๋ยวหนูไปหาอะไรง่ายๆเล่นก่อนแล้วกัน อันนี้หนักไป มีแบบนอนพิลาทิสไหมนอนเฉยๆอย่างเงี้ยกระพริบตากล้ามเนื้อตาอย่างเงี้ย เมื่อกี้เขาสอนก็ไม่ตั้งใจฟัง ทำไงวะ แล้วไปทางไหนอ่ะ
เอ่อ
เนี่ยค่ะ
ค่ะต้องจับจับสองข้างก่อนค่ะจับจับจับก่อนนะจับก่อน
นี่เหรอ
อ่ะเอาขาว่างดึงขึ้นดึงตัวขึ้นดึงตัวขึ้นค่ะดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่ไง
ดึงขึ้น
เล่ให้ดูหน่อยได้ไหม โห
นี่ก็ดึงขึ้น
โหหุ่น เอวสะโพก โหดเอาอ่ะ
อ่ะเราอีกรอบไหมคะ
ไม่แล้วค่ะ ไม่ไหว
ไม่เอาเหรอ
เอาอันใหม่ดีกว่า
อันนี้ไหม
นี่เลย
อันนี้จะได้หน้าท้องนะคะยกขาคู่ชิด ขาขึ้นขา ขึ้นขึ้น
เก่งเหรอ
ขึ้นมาให้ได้เก่งเก่งหน้าท้องเก่งตรงนี้ปุ๊บนั่นแหละ เก่งอืมเตะขึ้นวัน ตัว ตาเหลืองแล้วค่ะ
อย่าเก่งทำให้ดูหน่อย
หนึ่ง
โอ้โหหุ่น
สอง สาม ถ้าเตะอย่างนี้มันก็จะเมื่อหน่วยเมื่อหน่อย
เอวเอวนะแม่คุณ
สี่ ห้า โอเคไหมคะ
โอ้ ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยเลย
งง เรื่องอะไรก็ไม่เห็นเหนื่อยเลย
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
หนูเหนื่อยอ่ะ ทำไมพี่ไม่เหนื่อยเลยอ่ะมันหนูออกกำลังกายอยู่คนเดียวไม่มีใครช่วยอะไรเลย
พี่มีตัวช่วยได้ดีค่ะ
คืออะไรอ่ะ
รู้จักคำว่า Easy Fun Fit ไหมคะ
ไม่รู้ค่ะ
หรออผลิตภัณฑ์มาหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ Spice X เขาเรียกว่าเป็น Workout Booster เป็นตัวที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันค่ะ รับรองว่าหุ่น firm หุ่นดีแบบไม่เคยดีมาก่อนค่ะ
อุ้ย
แล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพดีแบบ Easy Fun Fit ค่ะ
อุ้ยทำยังไงเนี่ย
มันจะเป็นซองง่ายๆเลยค่ะ วิธีการชงง่ายๆนะคะ จะเป็นซองมาแบบนี้
อ๋อ
ชงกับน้ำหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ
ก็ฉีกแล้วก็เทใส่น้ำเย็นได้เลย
ฉีก ใช่ค่ะ มีแบบชงมาให้ดูแล้วนี่
โอ้ยนี่เหรอคะ
ชิมได้ค่ะ
โหเย็นๆเลยค่ะทุกคน
ใช่
อ๋อ ตัวนี้ใช่ที่พี่เห็นกินอยู่ตอนก่อนจะเริ่มออกกำลังกาย
ใช่แล้วค่ะตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ
ตัวนี้นะคะมีส่วนผสมทั้งหมด สี่ ตัวหลักๆเลย
ค่ะ
ก็คือจะเป็นตัว L-Carnitine ห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะ และตัวที่สองของเราสารสกัดจากส้มสีแดงค่ะ แล้วก็ตัวที่สามเป็นไคโตซานค่ะ ตัวที่สี่คือสารสกัดจากพริกไทยดำ ทั้งสี่ตัวนี้จะช่วยในเรื่องการเผาผลาญไขมันสลายไขมันค่ะ แล้วก็เป็นการยับยั้งไม่ให้ไขมันบริเวณหน้าท้องเอวต้นขาของเราเนี่ยค่ะ กระชับสัดส่วน รับรองว่าไม่มีเซลลูไลท์ค่ะ
โอ้โหก็เลยได้หุ่นดีแบบคุณพี่เลย
ใช่ค่ะ
ตายแล้วต้องกินมั้งละค่ะดื่มง่ายๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วิธีการดื่มที่ถูกต้องเนี่ยควรจะดื่มตอนไหนดีคะพี่
ก่อนออกกำลังกายจะเป็นสิบห้า
อืม
หรือ ยี่สิบ นาทีก็ได้ค่ะ ตามที่เราสะดวกเลยค่ะ
อืมอืม
เป็นไงบ้าง
สดชื่นนะ
เป็นไงบ้าง
มันได้กลิ่นเหมือนพริกไทยเลยอ่ะ
ดื่มง่ายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอุ้ยคล่องคอมากเลยอ่ะ
อืม เป็นคนชอบทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้โห รับรองเลยค่ะว่ายิ่งทานเยอะเท่าไหร่ก็จะยิ่งรู้สึกว่าอยากออกกำลังกายมากยิ่งขึ้นค่ะ
หมายถึงว่าถ้าหนูไม่ว่าหนูจะไปทานอะไรมาเยอะก็ตามหมูกระทะเอยยำเอยเพียงมาทานตัวนี้ปุ๊บมันจะทำให้เราอยากออกกำลังกายมากขึ้น
อืมอืม ใช่ค่ะเพราะมันจะทำให้เราเผาผลาญได้ดีนะคะ ผลลัพธ์คูณสอง แล้วก็สามารถที่จะออกกำลังกายได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ
ฮะเมื่อกี้บอกว่าคูณสอง หมายความว่าถ้าสมมติว่าหนูออกกำลังกายแค่สามสิบนาทีก็เท่ากับหนูออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมง
ใช่แล้วค่ะ
ไม่น่าล่ะเห็นวันนี้ชิลเชียวนะหนู
แน่นอน
เล่นอะไรแทบตายพี่นั่งชิลเลย
อ่ะให้เวลาเลยเนี่ยแค่กล่องนี้รับรองเห็นผลค่ะต่อไปนี้นะคะเวลาออกกำลังกายจะไม่น่าเบื่อแล้วก็จะสนุกมากเลยค่ะ
อืมอุ้ยลดเหมือนกันนะพี่นะวันนี้นะหนูได้รู้การออกกำลังกายที่สนุกมากขึ้นแล้วต่อไปนี้หนูจะมีหุ่นที่ดี เป็นใครอ่ะ
พี่เป็นเจ้าของแบรนด์ Spice X ค่ะ
ฮะ ของพี่เหรอคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจะกินเยอะๆเลยค่ะ
อย่าลืมนะคะดื่มทุกวันก่อนออกกำลังกายค่ะ
ได้ค่ะเมื่อกี้หนูกินไปแล้วมันเริ่มมาแล้ว ข้างในมันเริ่มแล้ว หนูพร้อมที่จะออกกำลังกายแล้วค่ะ
Active แล้วใช่ไหม
active แล้วค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนนะคะสิบห้านาทีเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกัน
ได้ เอานั่งรอ ไป
เร็วค่ะเร็วค่ะเร็วกว่านี้ค่ะ เร็วกว่านี้ค่ะ
วันนี้เราสู้มาก
อ่ะคือ
ถ้าเป็นปกติเมื่อกี้นะสามช่องคือจอดแล้วแต่เมื่อกี้ได้สุดเส้นเลย พร้อมไหมครับพี่หมิว
พร้อมค่ะ
เราที่
โอ้โหเอแคร์
เหงื่อแตกเลย
ปกติเหงื่อเยอะอยู่แล้วไหมคะ
ปกติหนูเป็นคนเหงื่อเยอะอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเป็นเหงื่อแบบเหงื่อคนอ้วนอะเหงื่อร้อนเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นเหงื่อออกกำลังกายไง
เป็นไงบ้างคะ
โหให้รีวิวไหมหลังจากกินไปแล้วพี่หมิวขามันแบบ
อ่ะ
มันรู้สึกว่าแบบวูบวาบอยากออกกำลังกายแบบมันรู้สึกแค่ว่าไม่อยากอยู่เฉยๆอะ
อืมและตัวนี้จะช่วยในเรื่องการสลายไขมันแล้วนะแล้วก็ยังมีเบอร์รี่ตั้งเจ็ดชนิด
ค่ะ อืม
เจ็ดชนิดนี้คือจะช่วยในเรื่องความสวยความงามล้วนๆค่ะนั่นก็คือว่าจะช่วยเรื่องผิวพรรณ
เหรอคะ ค่ะ
ระบบย่อยอาหารระบบการไหลเวียนเลือดหัวใจอย่างเงี้ยค่ะรับรองว่าผิวพรรณแล้วก็สุขภาพดีแน่นอนค่ะ
อืมเรียกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับการนำมาเสริมเพื่อการออกกำลังกายที่ดีและเพื่อสุขภาพที่ดีเพราะเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีเบอร์รี่ที่ช่วยในเรื่องของผิวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
สมองสายตาต่างๆ
ใช่ค่ะตัวนี้ช่วยแน่นอนค่ะเป็นตัวที่คัดสรรเบอร์รี่มาช่วยในเรื่องนี้โดยตรงเลยค่ะ
โหเป็นเรียกได้ว่าถ้านำมารับประทานเสริมกับการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยให้เรา fresh แล้วก็ช่วย burn ได้เป็นอย่างดีแน่นอนถูกไหม
ใช่ค่ะ
พี่หมิวค่ะแล้วถ้าใครอยากไปซื้อตามมารับประทานอะไรอย่างเงี้ยถามว่าซื้อได้ราคาเท่าไหร่เนี่ยแพงไหมเนี่ย
ไม่แพงค่ะในกล่องนี้นะคะมีทั้งหมดสิบซอง
ค่ะ
สิบซองนี้ปกติขายอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท
อืม
แต่ วันนี้ลดราคาให้น้องเอแคร์ค่ะสี่ร้อยเก้าสิบบาท
จริงเหรอเหลือแค่เพียงสี่ร้อยเก้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้มีโปรอีกหน่อยไหมสำหรับลูกเพจจือปาก
ได้เลยค่ะสำหรับลูกเพจของจือปากนะคะทาง Spice X ให้ราคาหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบบาทสองกล่องราคาเก้าร้อยหกสิบบาทสามกล่องราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะง่ายๆเลยค่ะแค่ add ไปที่ ไลน์ แอดนะคะ at Spice X ค่ะแล้วก็สามารถสั่งได้ที่ Facebook Spice X Club ด้วยค่ะ
โอ้ยก็คือเขาไปรายงานตัวว่ามามาจากคลิปน้องเอแคลร์ว่างั้นเถอะ
อืม
ก็จะได้ราคาโปรโมชั่นนี้ไปเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห โปรโมชั่นนี้เหมาะกับลูกเพจหนูมากเลยค่ะพี่หมิว แต่หนูสงสัยอ่ะ เห็นข้างกล่องนี้มีบอกว่ามี คิว อาร์ code ให้สแกนด้วยอะไรเนี่ย
นี่นะคะคือ คิว อาร์ Code และทุกคนห้ามพลาดนะคะ ถ้าใครซื้อ Spice X แค่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ เพื่อลุ้นรับของรางวัลค่ะ รางวัลของเรานะคะ มีทั้งสองประเภทค่ะ อันดับแรกคือ iPad mini อันดับที่สองก็คือ Power bank ค่ะ
อุ้ยเรียกได้ว่าตัวสติกเกอร์เนี่ยการันตีว่าเป็นของแท้แน่นอนข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือ
ใช่ค่ะ
ถ้าเราสแกนปุ๊บก็ได้ของรางวัลด้วย
ใช่แล้วค่ะ
มีสิทธิ์ลุ้นรับทันทีเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ยคุ้มมากเลยอะ วันนี้โอ้โหแบบเผาผลาญมากพี่หมิว เหงื่อหนูที่โซกเลยแต่สนุกนะ
แต่ก็ แต่มีแรงต่อ
มีแรงต่อ
งั้นเราไปทำอะไรต่อดี
คืออยากล้างเหงื่อเอาง่ายๆอะไปว่ายน้ำดีไหมพี่
มีคนหล่อๆไหม
คนหล่อเต็มสระค่ะ
ไหนส่องสิ
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะทุกคน ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่เหมือนกันนะที่ให้ใครรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันสามารถทำให้มันสนุกได้อะไรอย่างเงี้ยเพียงแค่เราแบบว่าเออเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมที่เขาชอบการออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ดีนะที่ทำให้เราแบบรู้สึกแบบเหมือนมีแรงฮึดนะคะ หรือว่าถ้าใครยังมีแรงฮึดไม่พอก็ลองไปทานนะครับผลิตภัณฑ์ของ Spice X ละกันนะคะจะได้มีแรงฮึดสามารถเผาผลาญได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะทุกคนวันนี้คือ enjoy สุดๆไปเลยนะคะ ส่วนถ้าใครดูคลิปนี้นะคะ แล้วแบบอุ๊ยอยากมาสัมผัส Facility ที่อลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะหนึ่งเลย ถ้าคุณไม่ได้มาซื้อบ้านเดียวกับเอแคร์นะ ก็สามารถมาสมัครที่นี่ได้นะ เพราะว่าเขาก็เปิดโอกาสให้คนนอกเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการได้เต็มที่เหมือนกันก็จ่ายค่ารายปีไป ติดต่อสมัครได้ที่ตามนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ ขอตัวนอนพักก่อน เพราะว่าเหนื่อย